นี่คือแครอทจิ๋วกับบรอกโคลีที่หั่นไว้อย่างสะอาดค่ะ อะ เออ อืม กระเทียมกับหัวหอมก็ปอกไว้หมดแล้วค่ะ เห็ดออรินจิก็หั่นเสร็จแล้วค่ะ วัตถุดิบที่อยู่ในสภาพไม่ดีแยกออกมาไว้ข้างๆแล้วค่ะ แล้วหนูก็หั่นเนื้อวัวไว้แล้วเหมือนกันค่ะ ขนาดเท่านี้ใช้ได้ไหมคะ แล้วก็เตรียมครีมสดไว้ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วค่ะ โอ๊ย เจ็บแขนแฮะ ขอพักหน่อยได้ไหมคะ ดได้สิ นั่งพักได้เลย ขอบคุณค่ะ พักเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูเก็บกวาดเองค่ะ พักแล้ว ซุบซิบ นี่ ดูเด็กคนนั้นสิ น่าแปลกใจดีที่เธอทำงานทุกอย่างที่สั่งไว้อย่างคล่องแคล่วและเสร็จสมบูรณ์ ดูกำลังสนุกกับการใช้แรงงานหนัก ค่าประสบการณ์ฉันสัมผัสได้ถึงค่าประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น เธอน่ารักมากจริงๆ น่ารัก อ้าย หนูลองชิมนี่ดูสิจ๊ะ สมกับเป็นลูกสาวเลโอนาร์ดนักเล่นแร่แปรธาตุ หนูทำงานเก่งมากเลย แล้วก็เลือกวัตถุดิบทำอาหารใช้ได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ รักใคร่กลมเกลียว อร่อยมากค่ะพี่สาว อะไรกัน ฉันไม่ได้พามาเพื่อให้มันเป็นแบบนี้นะ ว่าจะพามาให้โดนใช้งานหนักกับโดนรังแกซักหน่อย ไอเล็ต ลองชิมสตูครีมตับนี้ดูไหม เหลือเชื่อ เพราะศักดิ์ศรีในงานของเธอ หัวหน้าคนครัวเลยไม่ยอมให้ใครชิมอาหารมาก่อน นี่ นี่ หัวหน้าคนครัวเฟซ่า นี่มันหมายความว่ายังไงกัน ทำไมถึงให้เด็กแบบนั้นมายุ่งกับอาหารตามอำเภอใจ หัวหน้าสาวใช้ มัวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ทำไมไม่ยอมไปทำงานซักทีล่ะ กลับไปอยู่ในที่ของตัวเองได้แล้ว อึก ลังเล อ้าว ชิมนี่สิ เปิดใช้งานพลังของเงินสด การชิมรสชาติระดับซอมเมอลิเย่ หืม ดูเหมือนว่าจะขาดความกลมกล่อมนะคะ ลองใส่พริกไทยบดเพิ่มหน่อยดีไหมคะ ไอเล็ต ลอเรไล ลองเรียนทำอาหารดูไหม หัวหน้าคนครัวผู้เข้มงวดคนนั้นยอมรับเธอเป็นลูกศิษย์งั้นเหรอ เด็กคนนี้มีพรสวรรค์ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องคิดเยอะ ฉันจะปล่อยคนที่มีความสามารถไปไม่ได้ ทำอาหารเหรอคะ ใสซื่อ หือ อืม งั้นเหรอคะ แต่ถึงยังไงมันก็ดีถ้าค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็ โรยกลีบกุหลาบไว้ให้ หืย เชอะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปให้เธอมาที่ห้องครัวตอนหกโมงเช้า ไม่สิ เธอยังเด็กอยู่ เพราะงั้นมาถึงภายในเจ็ดโมงเช้าก็แล้วกัน แม้แต่ความสะดวกสบายหัวหน้าก็ยอมให้เหรอเนี่ย ใสค่ะ สิทธิพิเศษของผู้สวมร่างตอนที่สี่ ไอเลตค่อย ๆ ทำก็ได้ ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวกล้ามก็ขึ้นพอดี ที่เหลือให้ฉันทำมั้ย ไม่เป็นไรค่ะพวกพี่ ๆ เดี๋ยวหนูทำเองค่ะ ฮึ่ม ๆ ๆ เลเวลจะได้ขึ้นสูงเร็ว ๆ ฉันจะปล่อยค่าประสบการณ์อันล้ำค่าไปไม่ได้น่ะสิ เธอนี่ขยันทำงานจริง ๆ ถ้างั้นมีอะไรให้ช่วยเรียกได้เลยนะ ค่ะ โอ้ นึกถึงตอนที่ทำงานพาร์ทไทม์เลยแฮะ ก่อนตายกับหลังตายไม่เห็นจะต่างกันเลย ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ฉันคงไม่ใช้ชีวิตแบบลำบากลำบนในชาติก่อนแน่ ๆ ไม่สิ ยิ่งไปกว่านั้น ถึงฉันจะเกิดใหม่ในแนวโรแมนซ์เลี้ยงเด็ก แต่ตอนนี้แทนที่ฉันจะได้เป็นเด็กน่ารักในราชวงศ์ที่มีอำนาจสูงสุด หรือไม่ก็ในตระกูลดยุคที่มีอำนาจรองลงมา แต่ก็คงจะได้รับความรักมากมายจากครอบครัวและได้มีความสุขไปกับโลกใบนี้ เฮ้อ กลับต้องมาใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ซะได้ ไอ อยู่ที่นี่นี่เองสินะ ไม่เป็นอะไรใช่มั้ย ไม่ได้มีเรื่องอะไรเนอะ เอ่อ หืม เดี๋ยวนะ เขาชื่อ บิน ใช่สิ ฉันมาสายใช่มั้ยล่ะ คาบเรียนประวัติศาสตร์ของคุณชายเพิ่งเลิก เดี๋ยวฉันทำแทนเอง เธอไปพักเถอะ เก่งมากเลยนะ เป็นไรไป จะไม่เป็นไรได้ไง เอามาเถอะเดี๋ยวช่วย ต้องทำยังไงหรอ ก่อนอื่นถ้าเข้ามาในครัวก็ต้องล้างมือให้สะอาด ถ้างั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะ หืม ที่มือนั่น รอยไม้เรียวนี่